ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะขิมจะมารีวิวไดร์เป่าผมของ Dyson นั่นเองนะคะ ว่าม้วนผมออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะคงทนขนาดไหน แล้วก็มีวิธีม้วนผมยังไง เดี๋ยวไปติดตามกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเลยเราก็จะเป่าผมให้แห้งหมาดๆนะคะ ไม่ต้องให้แห้งสนิทเนาะ เพราะว่าถ้าเราจะม้วนของ Dyson เนี่ย ผมหมาดๆเนี่ยจะอยู่ทรงดีที่สุดค่ะ หลังจากนั้นขอสางผมอีกนิดนึงนะคะ เนื่องจากผมขิมเนี่ยพันกันมาก ก็เลยต้องเหมือนเช็ดให้หมาดก่อนแล้วค่อยมาหวี ไม่งั้นผมจะขาดหลุดร่วงเลย แล้วเราก็เป่าต่อกันอีกนิดนึงให้พอหมาดๆนะคะ ต่อมาเราก็จะมัดผมไว้ด้านหนึ่งเนาะ อีกด้านหนึ่งเราก็อย่าลืมใส่เซรั่มกันความร้อนนะคะ
หลังจากนั้นนะคะเราก็มาเริ่มม้วนกันเลยนะคะ ปรับไปที่ความร้อนระดับสูงสุดนะคะ แล้วก็ความแรงลมเนี่ยสูงสุดไปเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเราอยากให้มันม้วนออกไปทางไหนเนี่ย ก็คือให้เอาแกนเนี่ยตั้งส่องกับกระจกเนาะ ถ้าลูกศรมันหันไปทางไหนแสดงว่าลอนเนี่ยมันจะชี้ไปทางนั้น อย่างอันนี้คือขิมอยากให้มันม้วนออกไปทางขวาใช่ไหมคะ แล้วก็เอาส่องกับกระจกได้เลย เราก็จะเห็นว่าลูกศรเนี่ยมันจะชี้ไปทางขวานั่นเองค่ะ ระหว่างทำก็อย่าลืมหวีผมนะคะ ถ้าเกิดว่าผมพันกันเนี่ยมันจะออกมาฟูหรือว่าเป็นฝอยขัดหม้อได้นะคะ ต้องระวังนะคะทุกคน โอเค แล้วก็จะได้ลอนด้านขวาเรียบร้อยแล้วเนาะ ต่อมาลอนด้านซ้ายนะคะ ก็ทำแบบเดียวกันเลยเนาะ หวีผมอย่าให้พันกัน แล้วก็ใส่เซรั่มกันความร้อนค่ะ ด้านซ้ายเนี่ยเราก็จะตั้งแกนที่ลูกศรหมุนออกไปทางซ้ายเห็นไหมคะ แล้วก็เราก็ม้วนไปเลยเหมือนกับด้านขวาเนาะ ลืมบอกไปนะคะ เวลาม้วนเนี่ยจริงๆแล้วเราอาจจะค้างไว้สัก 5-10 วินาทีเนาะ แล้วก็อาจจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนิดนึงตามใจชอบนะ ว่าใครอยากได้ลอนสูงหรือว่าลอนต่ำขนาดไหนนะคะ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาที่เราจับผมมาม้วนเนี่ยเราอาจจะใช้แค่ช่อเล็กๆพอเนาะ มันจะไม่เหมือนแกนเหล็กเนาะที่เราจะม้วนทีนึงเนี่ยใช้ช่อใหญ่ๆได้ อันนี้อาจจะต้องใช้ช่อเล็กนิดนึงนะคะ เพื่อให้ได้ลอนที่สวยงามค่ะ เสร็จแล้วเราอาจจะสางผมนิดนึงนะคะ เพื่อให้ได้ลอนคล้ายๆดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ
โอเคค่ะ ก็ลอนที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ จะมีความแบบเป็นลอนคลายๆใหญ่ๆนิดนึงเนาะ เพราะว่าแกนที่ใช้เมื่อกี้ก็คือเป็นแกนขนาดใหญ่นะคะของ Dyson โดยที่จะเป็นม้วนออกใช่ไหมคะ เพราะว่าเมื่อกี้เหมือนแบบขิมก็ใส่เป็นเหมือนแบบให้มันหันไปทางแบบม้วนออก ข้อดีของมันเนี่ยก็คือใช้งานง่ายมากๆ สมมติว่าเราอยากได้ ลอนที่มันม้วนออกเงี้ย เราก็ไม่ต้องมานั่งใช้มือดัดเองแบบเป็นแกนไฟฟ้านะคะ เราก็สามารถที่จะแบบเหมือนเลือกได้เลยว่าเราจะลูกศรหันเข้าหรือหันออกเนาะ แล้วก็ง่ายมากๆวิธีใช้ก็คือเหมือนแค่เราหันให้มันเข้าไปกับตรงกระจกที่เราส่องแค่นั้นเอง เราก็จะรู้ว่าจะได้ลอนเข้าหรือว่าลอนออกเนาะสำหรับความคงทนของลอนนะ จริงๆเนี่ยสำหรับขิมเนี่ยมันก็อยู่ได้ค่อนข้างนานนะ ก็คือเรียกได้ว่าแบบไปทำกิจกรรมทั้งวันมันก็ยังอยู่นะคะ ทางนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพผมด้วย เพราะว่าขิมเนี่ยเป็นคนที่สภาพผมค่อนข้างเสียเนาะ มันก็จะอยู่ได้ค่อนข้างนาน แต่ว่าใครที่ผมลื่นผมสุขภาพดีเนี่ยอาจจะต้องใช้เป็นแกนไฟฟ้าแทนอะไรเงี้ยมันถึงจะอยู่นาน หรือไม่ก็อาจจะต้องทำตอนที่ผมแบบเปียกๆหมาดๆจริงๆ แล้วก็ใส่แบบพวกมูสเยอะๆอะไรเงี้ย อย่างขิมก็จะไม่ใส่เพราะว่าเป็นคนที่ผมมันอยู่แล้ว แล้วก็ผมเสียอยู่แล้ว ยังไงมันก็ติดทนนานแน่นอนก็เลยไม่อยากไปใส่ผลิตภัณฑ์อะไรให้มันแบบยิ่งแบบเหนียวผมนอกจากนี้นะคะถ้าทุกคนเห็นตอนที่ขิมทำเนี่ยมันก็จะใช้งานง่ายมากๆเพราะว่าเหมือนเวลาเราอยากได้ลอนแบบหันออกหรือหันเข้าอะไรเงี้ยเราแค่เอาลูกศรอะส่องกับกระจกก่อนที่เราจะม้วนแล้วเราจะรู้ได้ว่าลอนมันจะหันไปทางไหนอย่างอันเนี้ยก็คือหมุนออกไปทางขวาใช่ไหมอันนี้ก็หมุนออกไปทางซ้ายแต่ถ้าเราอยากให้มันแบบหมุนเข้าเงี้ยเราก็เปลี่ยนสลับกันเอาอันเนี้ยมาแทนเนาะเราก็จะได้ลอนหมุนเข้าโดยที่เราไม่ต้องมานั่งบิดมือด้วยตัวเองส่วนเรื่องความผมเสียเนี่ยรู้สึกว่ายังไง Dyson ก็ เหมือนทำให้ผมเสียน้อยกว่าแกนเหล็กอยู่แล้วเพราะว่าเขาใช้ลมเป็นหลักนะคะเขาไม่ได้ใช้แบบเหมือนความร้อนที่มันมาจากไอตัวเหล็กที่มันจะทำให้ผมเสียแบบกระทบกับผมโดยตรงอันนี้มันเหมือนแบบใช้ลมให้มันเหมือนแบบ เกิดพลังงานให้มันหมุนอะไรประมาณนี้ก็คือคงเป็นเทคโนโลยีของเขาเลยซึ่งตอนนี้ใช้มาประมาณแบบปีกว่าแล้วก็รู้สึกว่ายังคงทนอยู่เลยแล้วก็เหมือนใช้งานได้ดีเหมือนเดิมเหมือนที่ซื้อมาตอนแรกนะส่วนปัญหาหลักๆที่เจอเนี่ยบางทีก็อาจจะเป็นว่าแบบถ้าเราแบบยังไม่คุ้นชินกับมันจะเป็นตอนแรกๆมากกว่าที่ม้วนไปแล้วแบบเอ๊ะทำไมมันแบบมันพองมันฟูผิดจุดที่เราต้องการอะไรเงี้ยเพราะเราอาจจะชินกับใช้เครื่องม้วนผมที่เรากำหนดได้ใช่ไหมแต่ Dyson เหมือนแบบเหมือนพอมันใช้ลมถ้าสมมติว่าเราแบบ ทำขึ้นมานิดหน่อยอะแบบขึ้นมาเกินอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบพองเป็นป้าได้อะไรเงี้ยทุกคนอาจจะต้องระวังนิดนึงต้องลองใช้ไปเรื่อยแล้วมันจะชินนะอีกอย่างหนึ่งก็คือพอผมยาวขึ้นแล้วเนี่ยแกนที่มันเป็น Dyson ของเก่ามันจะเป็นแกนที่สั้นกว่ารุ่นใหม่ที่มันจะยาวกว่านี้ใช่ไหมมันก็จะแบบเหมือนเก็บผมไม่อยู่แล้วอาจจะต้องเหมือนม้วนแบบ2ครั้งอะม้วนตรงนี้เสร็จแล้วก็ขึ้นไปม้วนตรงนี้นิดนึงเพื่อให้มันมีความพองมีความลอนแบบตุ๊กตาขึ้นมาถึงตรงนี้ค่ะแต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่ลำบากอะไรเนาะก็สามารถทำได้ โอเคค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ติดตามชมรีวิวของขิมเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่ค่ะทุกคนบ๊ายบาย